กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน800 บาทในกับเกมมาจองเว2ของเราเหมือนเดิมแล้วมาขออนุญาตไปที่เป็น10 บาทก่อนเลยแล้วกันนะ มาพอหนุ่มวัยรุ่นเว้ย เกลือมา2 รอบแล้วก็แตกแล้วก็ห้ากลมไม่เข้าสลัดผัก มาไปเอาถ่ายเล่นมาจองใจเย็นนิดนึงนะ โอ้โหนี่เบ็ด10 บาทนะเว้ยไอ้เหี้ย ใจใหญ่ใจป่านี่มาไวไปไวนะไอ้สัตว์แล้วภาษาจีนโอ้โหไม่มีลุ้นเลยโอ้โหภาษาจีน2 4ยังสวยเลยไอ้ห่าเอ้ย ทรงเหมือนจะมาพ่อหนุ่ม มาพ่อหนุ่มเอาพ่อหนุ่มเอาพ่อหนุ่มเอาพ่อหนุ่มโอ้ไอ้เหี้ยลูดเอาลูดเอาเลยไอ้สัตว์ โอ้โหมาเพิ่งแตกแล้วมึงยังโอ้โห เหลืองห้ากลมนึกว่าจะมาไอ้ห่าเอ้ยมาสี่เหลี่ยมจังหวะนี้แล้วโอ้โหภาษาจีน โอ้โหได้เหลือง3 ตัวเลยเนี่ยทอง3 ตัวเลยภาษาจีนเนี่ยภาษาจีนสีเขียวอะ เนี่ยแม่งตัวแพงนี่ไงยากเข้าโอ้โหแล้ววายมา จังหวะนี้3 ตัว3 ตัวร้อยหรือเปล่ายังไงแล้วไหลๆไม่มีโอ้โห เสียดายแล้ว3กลมพ่อหนุ่ม ไม่มาอีกนะ3กลม มาจังหวะนี้วาย3ตัวระเบิดตูมไป1ทีแล้ว3ช่องแรกมาหรือเปล่าพยอดชายเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้2ขีดเฮ้ยได้ไหล3 3เฮ้ยขอ3ช่องแรกโอ้โหไม่น่ามี โอ้โหนิดเดียว3ช่องแรก โอ้โหอะไรวะ ยอดชายกูพ่อยอดชายกูพ่อยอดชายกูอย่าเพิ่งเงียบ เฮ้ย พ่อยอดชายมายังไง พ่อหนุ่มพ่อยอดชายเกลือหรือเปล่า โอ้โห เฮียรอบแรกไม่แตกนี่เกลือแน่นอนกูว่า โอ้โหมา เอ้ยใครว่าเกลือจังหวะนี้5ขีดไปไหลไป1ทีแล้ว2กลม2กลมมาจังหวะนี้อะไรวาย2ตัวแล้วสี่เหลี่ยม อะไรวะ ไม่มีไอสัตว์เอ้ย ดีที่มึงอยากแตกนะไอสัตว์มา6รอบสุดท้ายยังไง ไปแล้ว1ไปแล้ว2ไปเอ้ยรอบนี้ไม่ไปว่าจังหวะนี้2กลมนี่ไหลไปถึง4กับ5โอ้โห เฮ้ยมายังไง ภาษาจีนอย่างสวยนึกว่าจะเอา โอ้โห มาวาย3ตัวจังหวะนี้ภาษาจีนสีเขียวได้ไหลไป1ทีแล้ว5กลม5ขีด5กลมอะไรโอ้โหไม่มี5ขอ5เท่านั้น โอ้โห5ขีด เสียดาย5ขีดสวยจัดเลยสัตว์แต่ไม่เข้า โอ้โหมาพอดม มาดิพ่อหนุ่ม รอบสุดท้ายยังไง รอบสุดท้ายยังไงจังหวะนี้5ขีดกับวาย2ตัวแล้วสาว2ขีดไหลไปด้วยแล้ววันนี้5กลมเฮ้ย5กลม โอ้โหไม่มี โอ้นึกว่าจากเรือ600อยู่โอ้ยหาเปิดมาสองสัปดาห์แรกเรือที่หายเลยมา10 บาท20 บาท ขยับเบ็ดนิดนึง โอ้พ่อหนุ่มขยับเบ็ดแล้วจะเพิ่งเงียบนะพ่อหนุ่มนะพ่อหนุ่มนะพ่อหนุ่มนะจังหวะนี้พ่อหนุ่มโอ้โหพ่อหนุ่มกู พ่อหนุ่มพ่อยอดชายเอาหน่อยยอดชายเอาหน่อยพ่อยอดชายจังหวะนี้3ช่องแรกโอ้โห3น่าจะมาไอสัตว์3มานี่สุดแถวสุดแนวเลยที่ มาจังหวะนี้5กลมได้ไหลไปหนึ่งทีแล้ว5ขีดช่อง2 5ขีดช่อง2โอ้โห2กลมมาแล้ว5ขีดช่อง2เสียดายน่าจะมา โอ้โห พ่อหนุ่ม ไม่ไหลว่ะ พ่อหนุ่มพ่อยอดชายกูโอ้โหมายังไง ยังไงตอนนี้ยังไงพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย เอาพ่อ ภาษาจีนสองสี เขายากเขาเย็นนะไอ้พวกตัวแพงๆไงไอ้สัตว์ โอ้โหดู2ฟองครึ่ง โอ้ยแม่เย็ด โอ้โหจะมาเขาไม่มา มายังไง5กลม ไม่มีลุ้นเลยสัตว์กู5ขีดก็อย่างสวยเมื่อกี้2ขีดพ่อหนุ่มจังหวะนี้เรียบร้อย2ขีดได้ไหลไปหนึ่งทีแล้ว3วายอย่างนี้โอ้โหภาษาจีน ภาษาจีนน่าจะเข้าด้วยโอ้โหเสียดายอะไรวะ โอ้โห มาเป็น30ดีกว่า เอ้ยยังไงสีเขียวโอ้โหภาษาจีนสีเขียวไม่เข้า มา เอาหน่อยพ่อเจ้าชาย เอาหน่อยพ่อเจ้าชายจังหวะนี้โอ้โห ไม่มีไหลเลยว่ะ5ขีดน่าจะเป็น2ขีด5ขีดน่าจะเป็น2ขีดนะเมื่อกี้มาโอ้โหมายังไงพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชาย ยังไงพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชาย ยังไง ยังไงก่อนโอ้โหเฮียเดี๋ยวยังไงก่อนโอ้โห เฮ้ย ห้ากลมไปห้ากลมได้ไหลไปหนึ่งทีจังหวะนี้2ขีดช่อง2ไม่มีว่ะ พ่อเจ้าชาย เอาหน่อยดิพ่อเจ้าชายจังหวะนี้ โอ้โหพ่อเจ้าชายกู พ่อเจ้าชาย พ่อเจ้าชาย รอบสุดท้ายแล้วพ่อเจ้าชายโอ้ยพ่อยอดชายจังหวะนี้วายคู่ของเขาได้ไหลไปหนึ่งทีแล้ว3กลมช่องแรกยังไง3โอ้โหไม่ได้ เสียดายสามกลมช่องแรกน่าจะเข้า โอ้โห ยังสวยมันแค่สามกลมช่องแรกอะดูเหลืองๆเต็มเลยไอ้สัตว์เอ้ย ให้หน่อยก็ไม่ได้ไอ้ห่า มายังไงวัยรุ่น5 ขีด ไม่ได้ ได้แค่วัยรุ่น2 ขีดเนี่ยวัยรุ่น5 ขีดยังไม่ได้ไง จังหวะนี้โอ้โหไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยสัตว์ มา ห้ากลมได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้อะไรโอ้โหเว้ย วายมายังไม่แตกนะมึงนะ โอ้โห มาพอจะชาย5 ขีดมา ไม่ได้วะไม่ถึงมีแต่5 กลม2 ขีดไม่มี พ่อเจ้าชาย เอาหน่อยพ่อเจ้าชายเอาหน่อยพ่อเจ้าชายเอาหน่อยเอาหน่อยพ่อเจ้าชายเอาหน่อยโอ้โหพ่อเจ้าชาย เอ้ย สองขีด2 ขีดมาจังหวะนี้แล้ว2 กลม ไม่ถึงว่าไม่มี2 กลม โอ้พ่อเจ้าชายกูไอสัตว์ พ่อเจ้าชาย โอ้สี่เหลี่ยมดูมันก็สวยเกิน มึงไม่แตกไงมึงไม่สวยหรอกทั้งนั้นอะ ไอ้ห่าเอ้ยมาพ่อยอดชาย โอ้โหพ่อยอดชาย2 ขีดมา2 กลม โอ้โหโอ้โหพ่อยอดชายโอ้โหพ่อยอดชายมึงเอากูแล้วพ่อยอดชาย ไอสัตว์พ่อยอดชาย เอ้ย เอ้ยพ่อยอดชาย โอ้โห มาภาษาจีนภาษาจีนยังไงวาย3 ตัวแล้วอุ้มไปหนึ่งทีวายอีก3 ตัววายอีก3 ตัวจังหวะนี้3ช่องแรก โอ้โหพ่อยอดชายสัตว์ เนี่ย โอ้จาก1,800เมื่อกี้ โอ้โหเหลืออยู่700 600 700เมื่อกี้โอ้โห
大家小心，我听牌了。
โอ้ไม่น่าต่อหรอกว่าไอสัตว์ปั่นไม้นี่รูดกูแน่นอน พอดีกว่ากูว่า หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม